อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยววันนี้ครูยักษ์กับครูนาเดียจะมีเพลงมา
ฝาก
มาฝากเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ดุอาเริ่มบทเรียน ร็อบบี้ซิดนีอิลมัน
เลขหนึ่งตามด้วยเลขสองแอบแอบมองเลขสามตามมา เลขสี่ตามด้วยเลขห้า เลขสี่ตามด้วยเลขห้าเลขหกจ้าตามมาไวไว เลขเจ็ดไปซ่อนอยู่ไหนไปแอบเลขแปดร้องไห้ตามหาไม่เจอ เลขเก้ามัวแต่ม้วนอาย เลขเก้ามัวแต่ม้วนอาย
เลข10
ตัวใหญ่ ตัวอ้วนกลม พวกเรามา
นับเลขพร้อมกัน
บ๊ายบายค่ะ
ดุอาปิดการเรียนการสอนซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์